ขออวยพรปีใหม่หน่อยครับ อวยพรปีใหม่ไทยครับ
ก็
เอาเป็นภาษาเหนือก็ได้เจ้า
ปีนี้ มีอะไรที่ ส่งท้ายไม่ค่อยดีหลายอย่าง ก็หวังว่าปีหน้าเป็นพี่น้องคนไทยควรจะ ได้พบแต่สิ่งดีๆเพราะปีนี้หนึ่งเศรษฐกิจไม่ดีควันหลงจาก โควิดมาก็ยังไม่หายดี PM 2.5 ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายขึ้นเราดูแล้วนายกก็ตั้งใจทำงาน ก็คิดว่าคงจะเป็นผลเร็วๆเนี้ยเครื่องยนต์ดีเซลติดช้าหน่อยติดแล้วมันวิ่งไม่หยุดอ่ะ
ให้กำลังใจท่านนายกยังไงบ้างคะ
อันนี้ท่าน
ใช่ครับบอกว่า
7เดือนแล้ว
โอ้ท่านทำงานขยัน แล้วก็คิดว่าคงจะแก้ได้หลายจุดไม่ว่าจะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของ PM 2.5 เรื่องของยาเสพติด ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำท่านนายกเห็นก็ปรึกษากันคุยกันเรื่อยๆ
ปรับ
อ๋อไม่ฮะ ตอนนี้ผมมีตำแหน่งแล้วเดือนละ700 บาทฐานะเป็นคนชราดีกว่า
ถ้าคุณอุ๊งอิงเนี่ยค่ะจะมีโอกาสเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีในหน้านะ
ไม่เลยใครผมอะ
คุณอุ๊งอิงค่ะ
อ๋อยัง ลิ้นยังไม่เป็น ยังขอทำงานพรรคอย่างนี้อยากนั่งทำงานพรรค
ท่านคะได้มีโอกาสกลับมาช่วยดูแลรัฐบาลเนี่ยค่ะ ได้มองไว้ไหมคะว่าจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เขามีอะไรเขา รัฐบาลเขาเก่งอยู่แล้วมีอะไรเขาก็ปรึกษาไปเรื่องๆไป ถ้าปรึกษาก็ปรึกษามาผมก็ให้คำแนะนำไป จากประสบการณ์ที่เคยทำมาแค่นั้นเอง
อันนี้มีสสขอตารางคิวที่จะไปเดินทางไปเยือน ในส่วนของภาคอื่นๆบ้างยัง
ก็ยังไม่ไปครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ขอทำงาน แล้วก็เยี่ยมพรรคพวกก่อนทำงานเรื่องที่สำคัญที่เป็นประโยชน์นะครับ เรื่อง PM 2.5 เนี่ยได้คุยกับนายก ก็ท่านได้สั่ง ไม่ให้นำเข้าข้าวโพดที่เกิดจากการเผาของประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดซึ่งมีจุดเผาเนี่ยประมาณเกือบ 20,000 แห่ง ซึ่งมันไม่ไหวพูดไม่รู้เรื่องละก็ท่านนายกก็เห็นด้วยที่จะ ท่านจะสั่งห้ามทีนี้บังเอิญว่าทางกระทรวงพาณิชย์ ไปมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับ WTO ผมก็เลยบอกไปว่า WTO ไม่เกี่ยวหรอกเรื่องความสิ่งทำการทำลายสิ่งแวดล้อมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดมากกว่าการค้า ก็เลยทางท่านนายกก็สั่งห้ามนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านที่เกิดจากการเผาทั้งหมด ถ้าข้าวโพดในประเทศขาดแคลนก็สั่งซื้อจากประเทศที่อยู่ไกลเอา นะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารสัตว์แล้วก็ ถ้าหนักกว่านั้น ท่านกำลังพิจารณาว่าหนักกว่านั้นก็คือว่า คนที่ทำลายสิ่งแวดล้อมประเทศไทยจากข้างบ้านเนี่ย อาจจะถูกหมายจับกันไม่ให้เข้าประเทศไทย นะ
คุณทักษิณคะมาเชียงใหม่รอบนี้
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เด็ดขาด
มีเวลาตั้ง3 วันเลยจะไปแวะเวียนไปรำลึกถึงความหลังอะไรยังไงบ้าง
โอ้ก็ไม่มีไม่รู้จะมีความหลังกับใครมีแต่ความหลังกับบ้านเมืองนะครับ
อยากเล่นน้ำที่ตก
โอเค ท่านนายกจะไปเล่นน้ำที่ไหนครับ